ในการศึกกับกรุงเวียงจันทร์ในสมัยนั้นเออ ขุนหญิงโมประกาศกล้าต่อหน้าข้าราชบริพารทั้งเมืองว่า เมืองโคราชแห่งนี้ข้าจะปกป้องกันด้วยชีวิต ปกป้องกันด้วยเลือดเนื้อ เพื่อไม่ให้อาริราชศัตรูเข้ามาย่ำยี
มาแล้ว
เดี๋ยวนี้มาดูกันสิว่าหญิงโมโคราชจะประกาศศักดิ์ศรีจะประกาศศักดิ์ศรีในนามของเรือเพชรพิมายสู้กับเรือในนามของสาวเมืองนนท์บวกภูทีมกับพยัคฆ์เดชาได้หรือไม่เริ่มเปยบทหมายเบียดเริ่มหมายเสียดหมายสีเอาละหวยเอาละหวะคุณหญิงโมบอกว่านางสาวบุญเหลือตอนนี้บอกไอ้สู้ตายกับเจ้าอนุวงศ์แต่ว่าในเที่ยวนี้ต้องมาสู้กับไอ้หนุ่มเมืองนนท์หรือว่าสาวเมืองนนท์พยัคฆ์เดชาเริ่มหมายบทหมายเบียดหมายเสียดหมายสีตีกระยับขึ้นมาแล้วชักดาบเข้าฟันชักดาบเข้าฟัน
ไม่รู้ว่าโคราชจะทำได้หรือไม่ได้เที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายในสำหรับวันนี้ภายเลยนะเลยตาเลยนะเลยจ๋าเมื่อเจอกันนนทบุรีไอ้หนุ่มบอกว่าเที่ยวนี้บอกว่าโคราชจะทำได้หรือไม่เจอกันนนทบุรีต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบียดต่างคนสาวเมืองนนท์เที่ยวนี้พยัคฆ์เดชาจะทานไหวไม่ไหวเมื่อเจอกับเพชรพิมายยิงโคราชจะสู้ได้หรือไม่ได้
มาแล้วจ้ามาแล้วจ๋าผ่านครึ่งทางมาแล้วเขาบอกว่าในเที่ยวนี้ว่าเมืองเฮียหมอคนโคราชในนามของเพชรพิมายอยู่รถน้ำแดงไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะผ่านไล่บอลไล่บี้ไล่จี้มาติดในนามของสาวเมืองนนท์พยัคฆ์เดชามาดูว่าในเที่ยวนี้ใครจะเข้าเส้นชัย
ใครจะเข้าเส้นชัยยังไม่รู้เหลือมาน้อยห้าสิบแต่ดูนี่ว่าพยัคฆ์เดชาร่องน้ำน้ำเงินไว้หนีตกขอบหนีได้หนีไปหนีได้แต่พี่ไม้ก็ไม่ท้อแท้ร่องน้ำแดงไว้แรงดีไว้แรงดีก็แซงได้ว่าแล้วเปิดหัวเปิดท้ายต่างคนต่างเปิดดูไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วเว้ย
สู้กันศึกสุดท้ายศึกสุดท้ายศึกเที่ยวนี้จะต้องปรากฏชื่อในสมรภูมิจะต้องบันทึกไว้ในหงสาวดีและหงสาวดารประกาศชื่อเอาไว้ในนามของคนยิงโมโคราชว่าแล้วเรือเพชรพิมายไล่บี้เรือสาวเมืองนนท์แล้วก็พวดเข้าเส้น
ชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติก็ไม่รอช้า ยกธงน้ำเงินให้กับเรือ
เรือ
เรือสาวเมืองนนท์พยัคฆ์เดชาเป็นฝ่ายชนะครับท่านเที่ยวนี้
เรือ
หลังจากคู่นี้จบไปครับคู่ที่